บ่อืมได้เลย
มันน้องที่มาหาปี้แต่ว่า แฟนใหม่กะ
หล่อมันก็
รอสมาร์ทเท่มากเลยพี่
เหมาะเออ
รอแบบหน้าคมขนาดนั้นเนาะพี่เนาะ
อืมหล่อ
แต่งตัวดูดีขี่รถจัดดีอ่ะ
เนี่ยกำลังพอเฟซมันนี่หรอ
กะ
อืม
ทำงานอะไรอย่างอ่ะพี่
ขายตั๋ว
ฮะ
ขายตั๋ว
โอ้ ขอด่ากันเตอะสาวสองพัน
อยากกูนี่ยัง
พี่นี่ใครเกินไปเนาะทุกครั้งทุกหนเลยน้องงูละ
นี่ยัง
สาเหตุของการมามีเงินเนี่ยคบคนจะอี้บอ
ไข่หมออันยังหมอ
พี่นี่นะ
ก็นี่ยัง
มาได้เรื่องได้ราวเนอะ
นี่ยังมาได้เรื่องได้ราว
สตังขอจมขอด่ากันเตอะ เปิ้นเดือดเปิ้นร้อนกันทั่วบ้านทั่วเมืองเนี่ยมีสตางค์ตัวใดเคาะกระโหลงหัวเปิ้นหมดกะอัน
เพราะอะไร
เพื่อมันน้องนะกะ
โห
ที่มาแต่ว่าอุตส่าห์แนะนำก็ว่ามันรอกูว่าละทำไมมันรออย่างอีแต่งตัวดีเชฟดีเสื้อผ้าหน้าผมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นว่าสามพันเป็นสายเปย์ฮือเปิ้นเอาสตังค์มีตัวใดเอาฮือเปิ้นไปหมด
โห
แต่กะ
ก็มันนี่อย่างมันเป็นอย่างอ่ะ
ก็นึกว่าทำงานเหมือนอย่างกูหูอาชีพแล้วกูเครียดบ้างฮะ
ก็เปิ้นขายตั๋วแล้วมันนี่ยัง
ก็ยอดกันยอดขายตัวนะกะ
แล้วมันยัง
เขาเปิงอะ
อุ้ย
แสดงว่าเบื้องหลังนี่มันขับรถดีแต่งตัวดีใส่เสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้า
เออเอาเอาเข้าไป
ปี้เป็นปี้แน่นอนเป็นสปอนเซอร์รับ
เออเอา
เบื้องหลังนี่
เอาเข้าไป
ไปเอาเข้าไปอย่าง
ถามกูก่อนหมอถามกูก่อนหมอ
โอนฮือกี่เตื้ออ่ะวันหนึ่งโอนก็
ถามมึงถามกูก่อน
เดือนหนึ่งสตางค์น่ะเงินเพจเข้าเป็นแสนน่ะสตางค์แบบพอใจเนี่ยตังค์ไม่ได้กูก็มีโยเดสตางค์กูมีสตางค์กูมีโอนเนื้อบานี่หมดอ่ะน่ะ
อืม
แน่นอน
มานี่แหมลายละ
ที่จะไปบอกพี่แดงไป
ดอ มึงถามกูก่อนหมอ
มาถาม
ถามประวัติถามซักไซอะไรยัง
ก็ กระถามตะกี้ได้เหรอกล้าอาชีพก็หูแล้ว
ก็มันขายตัวแล้วมันที่ยัง
สอนเพื่อเขาเนาะสอนอีเดนเป็นยางเป็นยางใจเงินเนาะโยเดสเมื่อเขาใจเงินเนาะประหยัดพอเนาะแล้วจะประหยัดตรงไหนอันนี้กับประหยัดอะไปเปย์ประจายอะ
โอ้ ประหยัดไอ้หยัง
แล้วไปเปย์มันอะประหยัดกะ
กูที่หยัง กูที่หยังกูที่หยัง
เป็นนักกีฬาทุ่มน้ำหนักกะ
รุ่นน้ำหนักไอ้หยังที่ไหน
กระเปย์คือเปิ้ลอะเปย์ประจายอะ
เปที่ไหนกูเปที่ไหน
แล้วสตังค์มีไหนมีข้างมีเหลือปะกอ
ไม่ตังไอ้หยังแล้วเหลือ
ถ้าเจ็บเป็นเย็นอุ่นไผ่จะดูแลบัดถ้าบัดใจอีเดนกับเปิ้ลน่ะดูแลตัว
ฮะ ฮะ
มีสตังค์คือปอใจอ่ะนั่งง่าวอ่ะ
มึง มึงฟังก่อนบอก
เป็นกระเทยเป็นเป็นกระง่าวแล้วเดี๋ยวเนี้ย
เออแล้วมึงมึงอีกหรือยัง
บาอีกกระเทยต้องมานั่งง่าวพี่สาว
เออกระเทยต้องมาหน้าแง้ว
กระเทยต้องมานั่งง่าว
กระเทยต้องมาหน้าเซอะต้องเผาตังค์พ่อใจ
ตัว เป็นตัวอย่างที่ดีคือรุ่นรุ่นน้องกะ
แล้วกูเนี่ยอย่างกูทำมาอย่างผิด
กูเดียว กะเลี้ยงผู้ใจเหรอ
ไปเลี้ยงไข่
งั้นนั่งง่าวกระเทยนั่งง่าว
โอ้ยก็ไอ้น้องนี่มันขายตั๋ว
กระขายตัวสตางค์เขาหมดเหรอ
เอากูเอาตังไปเฮือมันที่ไหนกูไปเฮือมาไหน
ก็มันขายตัวก็เพราะมันขี่รถเหรอเขามันขี่รถนั่น
มึงหันที่ไหน เฮ้ย
มันต้องมาปฏิเสธมันต้องเลย
กูแบบปฏิเสธ
มันต้องมาแปลกเสียงแข็งมาขึ้นเสียง
อ๋อมึงยังมึงว่ามึงจบหรือยังมึงจบหรือยัง
บางอย่าง จ้างเตอะ มันทำอาชีพอย่างอ้อ
มันขายตั๋ว
หากก็ขายตัวไง
อืม
มานี่ไหนเคาะก็ลงหัวฮื้อหมดอ่ะ
อ่ะมึงอู้มึงจบ
ที่ไปเอาสตางค์ปี้ตอกแตกปี้แดง
อ่า อ่า
อ่าปีเอสเขานี่นะเมื่อใดก็ว่าเอสมีสักสองปันก่อแดงนี่ยืมสตางค์มาแล้วสตางค์ตกเก่ามีไหนหมดเอาฮื้อบานี่หมดกระเทยเปิ้ลมานั่งง่าวแล้วมีปี้คนเดียวนะพี่สาวสองพัน
อ่า อ่า กูบอกปากได้ก่อน
ด้วยความเคารพนะ
กูบอกปากได้ก่อน
ขอเตอะบอกคนอื่นว่าบัดนี้เป็นกระเทยนั่งง่าวตัวเองเป็นซะเองอ่ะ
ยังหรือยังจบหรือยัง
น่าเกลียดมากเนอะเปิ้ลบอกโอเคนะพี่สาวเนอะ
ไอ้น้องเนี่ย
ทำงานขายตัวไง
ก็มาทำงานขายตั๋วเปิ้นเป็น Travel Agent เปิ้นเป็นเจ้าของบริษัทขาย ticket ขายตั๋วขายตั๋วเครื่องบินขายตั๋วรถไฟรถยนต์ขายตั๋วดูคอนเสิร์ตเปิ้นเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของออฟฟิศเปิ้นมาแอวหาบ่ได้เปิ้นมันจะขายตั๋ว เปิ้นขายตั๋ว
มาได้ขายสรีระ มาได้ขายร่าง
บ่ได้ขายตั๋วแต่ขายตั๋ว มึงฟังก่อนมึงจบก่อนแค่แนะนำมึงรู้จักกูไม่ได้เอาเงินไปทุ่มไปเทให้มันเปิ้น
แล้วมันมาหาอย่างบ้าน
ก็เป็นเป็นเจ้าของ Travel Agent แล้วกูบอกว่ากูจะจัดทัวร์จะเอาแฟนเพจไปแอลแล้วก็คุยเรื่องธุรกิจกันนะถ้าบัตรติดโควิดเนี่ยธุรกิจนี่ก็จบไปละ
แล้วที่พี่โอนตังฮื้อนั่นเหรอ
เฮ้ย ไปโอนตังอะหยางมันนั้นมันเอาสตางค์มาให้พี่พี่ว่าบ่เอาพี่โอนคืนให้มัน มันอยากจะช่วยเฮามันหันเฮาตุกแล้วมันโอนตังมาให้พี่ว่าโอนมือพี่อย่างพี่ก็ฟังโอนคืนแต่อีบ่ได้
บ่มีเงินสด ตังค่าโฆษณานี่บ่ใจอันนี้กะ
ก็ตังแต่อีบ่ได้ก็คือพี่บอกว่าพี่ก็เดือดร้อนช่วงนี้อันพี่เดือดร้อน
บ่ได้นั่งง่าวบ่ได้เลี้ยงเขา
มันก็โอนสตางค์มือมาได้เลี้ยงเขามาได้หน้าง่าว วันหลังนะฟังให้จบจบเปิ้นขายตั๋ว
ก็ขายตัวพี่
เปิ้นเป็นเจ้าของ Travel Agency
ไผ่ก็ต้องเข้าใจไผ่ก็ต้องเข้าใจอย่างนั้น
ตั๋วเครื่องบินเนี่ยมึงจะซื้อกี่ใบเปิ้นขาย โอ้
บ่ได้ขายร่างกายบ่ได้ค้าประเวณี
มาได้ขาย บักเงี้ยงสักอย่างบักเกี่ยวกันมึงไปฟังให้จบก่อนกะ